โอเคค่ะน้องขอสวัสดีกันด้วยนะคะเข้าสู่เกม Minecraft กับเฟซจงเองนะคะ วันนี้เรามาอยู่กันใน Skywars นะจ๊ะ โอเค ไป แบบนี้คุ้นเคยกันอยู่ อันนี้ลองมาเทสดูนะคะว่าโปรแกรมเนี่ยมันจะกระตุกเหมือนที่เป็นอยู่หรือเปล่านะคะ โอเค หวังว่ามันจะไม่กระตุกนะ คือยังไงดีอะ เล่นอะมันไม่กระตุกเว้ย แต่พออัดอะมันจะกระตุก ซึ่งมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะงงมากเลยนะ ชึบไป โอเคเราลงมาก่อนใครเลยใช่ไหมเนี่ย ว้ากมันปาว่าวอ่ะ โอ้ยดาบดาบเก่งมาก ดาบเก่งมาก สกิดอีกทีนี่ตายหาแล้วนะ วี วีออตายหานะจ๊ะ เราจะวิ่งของเราไปอย่างนี้นะ <laughs> ดูดิว่าเราจะรอดหรือเปล่า ฉันว่ารอดนะ จริงๆ นี่มันไม่ตามละ เฮ้ย What the hell อะไรกันเนี่ย ไม่เป็นไรนะ โอ้ยมันกระตุกแน่ๆเลย โอเคลองกันไปเรื่อยๆกัน ไม่เป็นไรนิดนึงจะได้เข้าใหม่ละ เอานี้เอานี้เอานี้ ชึบเรียบร้อย very good อึ๊บ อือฮึอือฮึอือฮึโอเค ค่อนข้างไปได้ดี นิดนึง อืม เหลืออีกหก people นะจ๊ะ มีเด็กชวนเข้าตีไว้ อ่า รอดูกันว่ามันจะบวกกันไหม เฮ้ย อ๋อ เขาบอกว่าเล่นด้วยกันสักเกมได้ไหม อ๋อ ได้ลูกแป๊บหนึ่ง ใจเย็นๆนะ มา เอาหน่อย เอาหน่อยเว้ย เอ้ย กระตุกอะไรตอนนี้วะ ไอ้บ้าเอ้ย yeah very good อืม เดี๋ยวนะ มันมีอีกตัวหนึ่งอยู่ไหนอะ ชึบ นั่นไง เจอแล้ว ไปไหนอะ อืม โอเคนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบกันไปเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกัน อี พี หน้า บ๊ายบาย.